โดยปกติแล้ว Echo ใน Harry Potter Magic Awakened เนี่ยก็จะมีความสามารถไปที่เรื่องของการใช้งานการ์ด spell หรือว่าการ์ด summon ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับ Weasley Twins แล้วจะเป็น Echo ที่มีความสามารถแตกต่างกันออกไปครับ เพราะว่าจะไปเน้นในส่วนของการ์ด Companion แทนนั่นเอง โดยความสามารถคร่าวๆนะครับก็คือจะทำการลด cooldown ของ Companion ลงนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ Companion ในแต่ละตัวเนี่ยได้รวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับใน 1 เกมหากเราใช้ Echo อื่นๆเนี่ยเราจะสามารถใช้ Companion ได้เพียงแค่ใบละ 1 ครั้งเท่านั้น แต่ว่าหากเราใช้ Weasley Twins นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ Companion เนี่ยได้มากกว่า 1 ครั้งใน 1 เกมนั่นเองครับ ทีนี้นะครับเรามาเจาะลึกรายละเอียดความสามารถของ Weasley Twins กันให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยสำหรับ Passive Skill เนี่ยก็คือหลังจากที่เราทำการอัญเชิญการ์ด Companion ออกมาแล้ว Companion เหล่านั้นนะครับจะมีพลังชีวิตที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 5% นอกจากนี้ cooldown ของ Companion ทั้งหมดที่เราถืออยู่เนี่ยยังจะถูกลดลงอีกด้วยเป็นจำนวน 14.5% ทำให้เรานะครับสามารถที่จะใช้ Companion ใบถัดไปเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเร็วกว่า Echo อื่นๆพอสมควร ยังไม่หมดแค่นี้ครับ เพราะหลังจากที่เราใช้ Companion ทั้งหมดไปแล้วนะครับ ก็จะทำการสุ่มมอบ Companion ที่เราเคยใช้ไปเข้ามือเป็นจำนวน 1 ใบ ทำให้เรานะครับสามารถที่จะใช้ Companion เหล่านั้นได้อีกครั้งทันที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ Companion ซ้ำได้ไม่เกิน 3 ครั้งใน 1 เกมนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดที่สามารถใช้ร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะครับกับ Weasley Twins เริ่มต้นที่การ์ดใบแรกนั่นก็คือ Malfoy Gang โดยสำหรับการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถที่จะอัญเชิญ Malfoy Gang ออกมาทำการโจมตีศัตรูได้ โดยสำหรับ Draco Malfoy เนี่ยจะเป็น Companion ที่สามารถสร้างความเสียหายได้ในระยะที่ค่อนข้างไกลแล้วก็รุนแรง ส่วนเพื่อนอีก 2 คนนะครับก็จะมีพลังชีวิตที่ค่อนข้างเยอะ ที่ถึงแม้ว่าอาจจะเทียบโกเลมไม่ได้นะครับแต่ก็ช่วยยืนรับ damage ได้ดีในระดับหนึ่ง ทั้งนี้นะครับหากใครที่ยังไม่มี Malfoy Gang หรือว่ามีงบไม่สูงมากนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้เป็น Frey Twin แทนก็ได้นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับ Malfoy Gang ครับเพียงแต่ว่าจะสามารถอัญเชิญ Companion เนี่ยออกมาได้เพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น ก็จะแตกต่างจากการ์ด Malfoy Gang นะครับที่สามารถอัญเชิญ Companion ออกมาได้เป็นจำนวน 3 ตัวครับ อีกหนึ่ง Companion ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ เป็น Companion ที่เราเนี่ยจะได้ใช้งานตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Cressida ครับ โดยสำหรับ Cressida นั้นสามารถที่จะเอามาใช้งานได้หลายสถานการณ์มากๆนะครับ จะเอามายืนแท้งก็ได้ จะเอามายืนโซนก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ใช้เคลียร์สัตว์วิเศษที่ศัตรูเนี่ย summon ออกมาเป็นจำนวนมากก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับการ์ด Companion ใบสุดท้ายนะครับที่แนะนำให้ใช้นั่นก็คือ Ron Weasley ครับ จริงๆเนี่ย Ron Weasley เป็น Companion ที่มี cooldown ในการที่จะเรียกใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ แต่การที่เราเอามาใช้งานร่วมกันกับ Weasley Twins เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถใช้งานการ์ดใบนี้เนี่ยได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยความสามารถหลักๆเลยนะครับก็คือเอาไว้ใช้เคลียร์สัตว์วิเศษของศัตรูเป็นจำนวนมาก หรือว่าจะเอาไว้ใช้ปิดเกมด้วยการพุ่งไปโจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตเหลืออยู่ไม่มากนักเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของการ์ด spell เองจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้เจาะจงการ์ดใบไหนเป็นพิเศษนะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องจัดการ์ด spell ให้เหมาะสม หรือว่าสามารถที่จะ combo ได้เป็นอย่างดีกับการ์ด Companion ที่เราจัดมา เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ Echo ของ Weasley Twins ร่วมกันกับ Companion แล้วก็เอามา combo กับการ์ด spell เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วละครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการใช้งานจริงกันบ้างนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นเซิร์ฟต่างประเทศมาก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่รู้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการ์ด spell อะไรที่สามารถใช้งานร่วมกันได้เป็นอย่างดีกับการ์ด Companion บ้าง แต่ว่าในเซิร์ฟปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยก็จะมีการ์ด Glacius Maxima นะครับที่สามารถใช้งานร่วมกันได้เป็นอย่างดีกับการ์ด Companion Malfoy Gang แล้วก็ Frey Twin ซึ่งลักษณะการ combo ของ Companion ทั้ง 2 ใบนี้กับการ์ด Glacius Maxima นะครับก็คือจะเป็นการอัญเชิญ Companion ออกมาก่อน และทำการใช้งานการ์ด Glacius Maxima เพื่อสร้างธารน้ำแข็งหลาย ๆ สายนะครับไปทำการโจมตีศัตรูก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง ซึ่งหากเป็น Echo อื่นนะครับ combo นี้เนี่ยก็อาจจะสามารถใช้งานได้เพียงไม่กี่ครั้งใน 1 เกมเท่านั้น แต่สำหรับ Weasley Twins แล้ว combo นี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้มากกว่า 3 ครั้งภายใน 1 เกมอย่างแน่นอนครับ
Glacius. Incendio.
โดยปกติแล้วนะครับการ์ด Companion เนี่ยเป็นการ์ดที่มีความสามารถที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ ดังนั้นการที่เราสามารถที่จะอัญเชิญ Companion ออกมาได้มากกว่า 1 ครั้งภายใน 1 turn เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เพราะนอกจากจะสามารถใช้ความสามารถของ Companion ต่างๆ ได้แล้วนะครับเรายังสามารถที่จะใช้ combo การ์ดที่ทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีกับ Companion เนี่ยได้ในหลาย ๆ สถานการณ์และหลายครั้งอีกด้วย ดังนั้นนะครับการที่เราใช้ Echo Weasley Twin เนี่ยจึงทำให้เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเป็นอย่างมากเลย โดยเฉพาะกับเกมที่ค่อนข้างยืดเยื้อ หรือว่าใช้ระยะเวลาในการเล่นที่ค่อนข้างนานครับ
Cornish Pixies. Nebulous. The Witch Snowballs. Fiendfire.
ทั้งนี้นะครับสำหรับ Echo Weasley Twins เนี่ยไม่ได้มีแต่เฉพาะในส่วนของข้อดีเท่านั้นนะครับเพราะว่าในส่วนของข้อเสียเนี่ยก็มีด้วยเช่นเดียวกัน เพราะด้วยความที่ Echo นี้นะครับเน้นไปที่เรื่องของการใช้งานการ์ด Companion ซึ่งเราเนี่ยจะต้องหาการ์ด Spell มา combo กับ Companion ต่ออีกทีหนึ่งดังนั้นนะครับในส่วนของการ์ดใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการ์ด Spell หรือว่าการ์ด Summon เนี่ยตัว Echo ก็จะไม่ได้เสริมความสามารถให้โดดเด่นขึ้นมาได้แต่อย่างใดจึงทำให้ในหลาย ๆ ครั้งนะครับเราอาจจะเสียเปรียบได้หากเจอ Echo ที่สามารถ boost ความสามารถของการ์ดเนี่ยออกมาให้ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับกับการ duel เดี่ยวเนี่ยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การเอาไปใช้ duel แบบคู่ซะมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ว่าจากที่ผมลองเล่นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่น Echo นี้ได้ดีกว่าในตอนที่เล่นแบบดูโอแต่ว่าในส่วนของการ duel แบบเดี่ยวเนี่ยก็ไม่ได้ทำได้แย่ซะทีเดียวนะครับ แต่หากเจอ deck ที่เน้นจบศัตรูในเวลาอันรวดเร็วเนี่ยเราก็อาจจะเสียเปรียบได้ครับ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของการแนะนำ Echo Weasley Twin ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าแนะนำการ์ดที่เหมาะกับ Echo ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆ ที่อยู่ใน playlist ของ Harry Potter Magic Awakened ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I'll get you for this.